สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ผมจานะครับ
ผมเฟิร์สนะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับคุณเฟิร์สครับ
ครับวันนี้เราก็จะมา อุบไว้ก่อนดีกว่า เพราะพวกเราเนี่ยจะมาเฉลยกันในงาน Sweet Life with JaFirst by Lab Society นะครับ
Sweet Life with JaFirst by Lab Society นะครับสำหรับใครนะครับที่ซื้อเซตสุดพรีเมียมนะครับทาง www.lab-society.com นะครับก็รับไปเลยโค้ดชมไลฟ์ของพวกเรา
ครับผม อืมครับ
และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ 10 คนนะครับจะได้ lucky draw นะครับได้มาร่วมวิดีโอคอลกับพวกเราด้วย
อืม
และอีก 15 คน
ยังไง
ก็จะได้รับโพลารอยด์และลายเซ็นของพวกเรากันด้วยนะครับ
โอ้โหก็คือทั้งหมดได้คือ
โอ้
25 คนเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ แล้วที่สุดพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ใน 25 คนนี้นะครับ พวกเราจะสุ่มนะครับ แล้วก็มาได้เล่นเกมในไลฟ์กับพวกเรานะครับ
ใช่ครับ
ครับผมและในเซตสุดพรีเมียมนะครับ ยังจะมีของที่ระลึกนะครับ ที่พวกเราสองคนเนี่ยเป็นคนออกแบบให้อีกด้วยนะครับ และใน 200 เซตแรกนะครับ ผมก็ยังแถมนะครับ photocard นะครับ เรียกว่าสุดพิเศษนะครับ ไปให้อีกด้วยนะครับผม
ครับแล้วถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับและอยากร่วมสนุกกับเรานะครับ สามารถไปติดตามกติกานะครับ ได้ทาง Facebook Lab Society Thailand นะครับ
ครับและสุดท้ายนี้ก็มาเจอกับพวกเราในไลฟ์สุด Exclusive กับเราสองคนด้วยนะครับไว้เจอกันครับ